สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่เกม Seven Knights คาคาวกันอีกครั้งครับวันนี้มารีวิวหนึ่งตัวละครครับที่เพิ่งจะได้รับการ awake นั่นก็คือนี่ครับเอสซีจักรพรรดิ awake นะครับผม ก็ต้องบอกว่าตัวนี้ ได้มาเป็นตัวแรกๆนะของสี่จักรพรรดินะครับผมเก็บสะสมมารอวันนี้แหละครับ กว่าจะได้รับการ awake จริงๆน่าจะมาก่อนลิงแต่ลิง awake ไปก่อนนะครับผม ไม่รู้เขาเรียงตามอะไรนะครับ น่าจะเรียงตามปีหรือเปล่า awake สี่จักรพรรดิปีละตัวนะครับพอดีนะครับแปดตัวก็แปดปีนะต้องรอถึงแปดปีถึงจะ awake ครบทั้งแปดตัวนะประมาณนั้นอันนี้แซวเล่นนะไม่เกี่ยวนะครับแหมบางคนก็ น่าจะเอาไปขายไปแล้วครับหรือไม่ก็เอาไป นะ craft เป็นตัวอื่นแล้วหรือเปล่านะครับอ่ะเราไปลอง ดูกันดีกว่าครับว่า เอสอะเวค ครับมาแล้วเป็นยังไงบ้างโอ้โห นี่แหละครับสำหรับ เอสอะเวค ครับผมมาดูที่ skill ของหนูลิงกันดีกว่า <laughs> น้องหนูลิง นะครับน้องหนูลิง Awake ก็ skill แรกครับ passive นะครับผม ก็ลดผลนะครับของ skill ฟื้นฟูของศัตรูนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวเองมีวชิลนะครับอมตะแบบครั้งนะครับเจ็ดครั้งนะครับผมแล้วก็เมื่อ S ตายครับจะเพิ่มนะครับ การโจมตีทางกายภาพแล้วก็การโจมตีนะครับทางเวทนะครับให้กับทีม สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับห้าครั้งนะครับผม skill หนึ่งครับ skill ล่างนะครับผมตัวนี้เนาะ อ่าอันนี้ ก็โจมตีหนึ่งเป้าหมายครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามฮิตนะครับผมแล้วก็เพิ่ม buff effect กระจาย damage นะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือนะครับศัตรูที่อยู่แถวเดียวกันกับเป้าหมายครับจะโดนโจมตีด้วยนะครับอืม แล้วก็ จะได้รับ damage นะครับขึ้นอยู่กับตัวละครนะครับโดยไม่สนพลังป้องกันนะครับสำหรับเอฟเฟกต์นี้เนาะกระจาย damage นะครับผม แล้วก็ skill นี้ครับทะลุ buff เลยครับตัวนี้นะครับผม ส่วน skill ที่นะครับ สองครับ skill บนนะครับผมโจมตีห้าเป้าหมายครับเนี่ยอันนี้เนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองฮิตนะครับผมศัตรูติดสถานะเลือดออกนะครับผมความเสียหายเท่ากับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ แล้วก็ศัตรูติด สถานะเลือดออกนะครับสูงสุดห้าครั้งนะครับผมแล้วก็เร่ง buff ทั้งหมดสาม turn ด้วยกันนะครับตัวนี้นะครับ ส่วน skill awake ครับ skill สุดท้ายครับผม ก็โจมตีห้าเป้าหมายครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสองฮิตทะลุ buff ครับแล้วก็ ลบ buff นะครับทั้งหมดนะครับอันนี้ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ มาแล้ว ดีขึ้นนะครับดีขึ้นปกติก็ดีอยู่แล้วนะ แต่ว่ามาด้วยอมตะเจ็ดครั้งก็ถือว่า ดีขึ้นเมื่อตายก็จะเพิ่มนะครับ buff ให้กับ เพิ่มพลังโจมตีนะ ทั้งเวททั้งกายภาพให้กับทีมนะครับ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าครั้งด้วยกันอ่ะถือว่า ค่อนข้างมาและแจ่มเลยนะตัวนี้ meta น่าจะเปลี่ยนแน่นอนนะครับถ้ามาแบบนี้ไปดูแอนิเมชันของ skill ดีกว่าครับว่าเป็นไงผมนะครับโจมตีธรรมดา ชัว ติดขี้ครับ อือหืออือหือ skill ล่างครับผม อือหือ ก็ ถือว่าเหมือนเดิมนะไม่ต่างนะ skill บนครับผมนี่ซินบงซูล่าแบบใหม่นะครับ อือหือ ยังเป็นแบบเดิมนะหักดาบนี่ครับ บาดมือตัวเองแล้วมั้ง ส่วน skill awake ก็เป็นยังไงบ้าง อือหือโอ้โหจันทาทมินครับ ดูครับ อุ้ยตาแสงด้วยป่ะ เฮ้ยผมขาว โอ้ อือหืออือหือดูครับสะบัดจันทรา โปรยดาบสกุระมาเลยครับแม่ ก็ถือว่า skill awake นี่ค่อนข้างที่จะ อลังการนิดหนึ่งนะ <laughs> อลังการนิดนึงแต่ว่า เหมือนอาจารย์มากไปหรือเปล่า เขียนแค่จันสีแดง อาจารย์เป็นอีกา บินออกมา แต่ว่านี่ครับลูกศิษย์ เป็นดอกซากุระร่วงโรยนะครับผม โอเคครับในเมืองมาแล้วก็ไปไหนไม่ได้ครับสำหรับผมนะ ลง arena สิครับผมรออะไรอยู่ไป มาครับอืมเป็นยังไงบ้างมาดูกันดีกว่าครับผมมาถึงก็ วานิซ่าซัดก่อนทีนึงซัดอีวานอีกทีนึงครับถึงหน้าไงเจอฝั่งนู้นอานิซ่ามาแล้วเอาคืนครับปล่อยพายุมาครับ ฝั่งนี้เกือบตายแล้วเทโอโดดใส่ก่อนครับผม วานิซ่าสะบัดอีกทีนึง แล้วก็เอสมาครับนี่รูปดาบครับ ซินบงสกุระ เลือดลดนิดเดียวอีกฝั่งนู้น ตอนนี้ ยังอยู่ครับสไปโดดใส่ก่อนแล้วครับตอนนี้ ไวก่อนนิดเดียวครับโดดลงมาว่าไงครับยังไม่มีอะไรนะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นยอนฮียิงทีเกือบหน้าหงาย แล้ววานิซ่าฝั่งนู้นถมที่แล้วผม เรียบร้อยไหม เทโอไปก่อนครับเดี๋ยวฟื้นนะผมเอสโดดสับอีกทีนึง โดนยิงทีนึงครับ อืออ้าวฝั่งนู้น ติดสถานเลือดออกแล้วเลือดออกจนตายครับผมเทโอเล่นโทนครับผมเรียบร้อยครับวานิซ่าไปก่อนเพื่อน ยังอยู่ครับ แล้วตอนนี้ครับ เมอร์คิวรี่อาดเลยครับผม ยังอยู่ครับผม แต่ว่าฝั่งนี้สไปโดดจามหัวทีนึงครับผม เป็นไงบ้างติดเฟียดติดเฟียดไปตัวหนึ่ง แล้วก็อีวานตีสไปครับ ถึงกับสะดุ้งเดี๋ยวเลือดเด้งครับผมใส่ขึ้น แล้วตอนนี้ครับสไปครับนี่ครับ ทำลายล้างทวีปไปเลยครับผม เรียบร้อยไหมน้อง หงายไปสองครับผม แล้วก็เทโอยังดื้ออยู่ฝั่งนู้น สะบัดไหม ยังไม่เป็นไรครับตอนนี้เราจามไปทีนึง แล้วตอนนี้ครับ นี่ครับสไปโดนใส่ครับ ยังไม่ตายครับเทโอ ยังอยู่อยู่ฝั่งนู้นแต่ว่าเอสว่าไงครับเอส เอส ไอเอส ไม่กล้าฆ่าอาจารย์นะหนูลิง หนูลิงว่าไงครับหนูลิงหนูลิง หนูลิงเว้ยน่าแล้วครับหนูลิงครับรูปดาบดีครับเซนบงสังละครับเรียบร้อยครับผม สกิลเวกยังไม่ได้ทำงานเลยว่ะ นะมาต่อครับ ดูทีมนี้ครับ อ่า มีฝั่งนี้วานิซ่าใส่ก่อนครับเดี๋ยวซานเซเลอร์โดนมาสวนครับวานิซ่าใส่ซานเซเลอร์อีกทีนึง แล้วหุ่นกระป๋องมาครับล่อนดาบครับผมเอาที่มัดบายแต่ว่าไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นครับเพราะว่าเรามีสไปอยู่ครับซีโอสวนทีนึงแล้วก็เราครับมีวานิซ่าถมที่ทันทีครับผม ดูครับแม่สะท้อนไม่มีปัญหาครับเพราะเรามีเทโอมายืนนะเอสมาครับนี่ครับหนึ่งดาบ เรียบร้อยโอ้โหครับ ล่วงถึงสามเลยทีเดียวแต่ว่าทำได้ยังฟื้นอยู่เลย แค่ดาบเดียวเท่านั้น <laughs> ดู กระจาย damage เข้าไป โอ้ยพี่เอ้ย แล้วก็ตอนนี้วาเดซ่าครับ รู้สึกว่าอเวกจะเร็วมากครับ ลูกพี่ซานเยเลอร์โดนมาครับ แล้วก็เอส skill awake มาแล้วนะ ว่าไงเอสเราขอลองหน่อยดิพี่ ขอลองหน่อยน่าแล้วครับมาแล้วครับนี่ครับดาบอสูรสบันจันทาทมินครับผม นี่ครับ เรียบร้อยไหม อือหือเกี้ยงครับ โหดแล้วกันพี่เอ้ย เจอท่าดาบอสูรสบันจันทาทมินเข้าไป อือ แม่ มาครับลุยกันต่อครับดูครับ อันนี้มามีเอ้ยผมฝั่งนี้ก็มันมีเหมือนกันนะเอสเวกแต่ว่า อืมเราได้เปรียบที่เลเวลแต่ว่าถ้าเขาใส่ของโหดมาแล้วก็ไม่น่ารอดอันนี้วานิซ่าครับ นี่ครับปล่อยพายุหมุนใส่หน้าทีนึง แต่ว่าเทโอสะบั้นมาครับสะบัดดาบทีนึงสไปฝั่งนู้นโดนมาจามหัวแต่ว่าไม่น่ามีอะไรเกิดขึ้นครับผมเพราะว่าเราก็มีสไปเหมือนกันนะ <laughs> อืมแล้วตอนนี้กับสไปเราเอาคืนครับ ว่าไงพี่เรียบร้อยไหม อือเรียบร้อยวานิซ่าล่วงครับ แม่แล้วก็เอสอือ skill บนครับ อื ดาบเทพหัก ไม่ <laughs> มีอะไรเกิดขึ้น แน่ ไปสะกิดติ่งอาจารย์อีก <laughs> เดี๋ยว อุ้ยแล้วเจอวานิซ่าครับ อือหือแต่มี skill เวกมันเร็วอย่างนี้ skill เวกเร็วอย่างนี้ อือหือไอรีนมาใส่เอาเลยครับฝั่งนู้นโอ้โหโอ้โห เทโอผมร่วงแต่ว่าฟื้นนะ อืมไม่เป็นไรครับ อืมฝั่งเราก็มีเหมือนกันแล้วว่าสไปซ์เอาเวกอะไรครับผม นี่ครับ เอาน้ำแข็งไปกินซะ วึมหายครับแต่ยังไม่ตายนะ ยังอยู่แต่ไอรีนฝั่งนู้นไม่ยอมครับใส่ต่อครับผม เทโอไปเลยทีเดียว เดี๋ยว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  แต่ว่าฝั่งนี้ครับไอรีนเราเอาเวกมาครับนี่ครับ วีหกเพลิง ระเบิดไปครับเทโอยังฟื้นนะ เอสหนูลิงว่าไงหนูลิง เจอดาบตัดวิญญาณของเทโอเข้าไปครับ ชิบหายแล้วหนูลิงนั่นแหละครับหนูลิงมาแล้ว นี่ครับดาบอสูรสะบั้นจันทราทมิฬครับผม เรียบร้อยไหม บึ้ม อ้าว ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอวะเจอเทโอเร่งเทิร์นครับผมฝั่งนู้นนี่ครับตัดจันทรา อืม ไม่ครับ เราเรามาอีกทีครับสับไปครับผมยังไม่ตายหนูลิงหนูลิง จัดการที่หนูลิง จิ้ม หนูลิงครับว่าไงอยู่ที่หนูลิงแล้วล่ะสไปยังครับยังอยู่ครับผม ยังอยู่เทโอยังอยู่นะ หนูลิง ฆ่าอาจารย์ดีดินั่นแหละครับผมนี่ครับรูปดาบ เลือดเต็มพื้นเลยครับผมมีดบาดมือ เทโอล่วงเลยครับนี่แหละครับ เจอหนูลิงเข้าไป มาครับลุยต่อครับผม ดูครับฝั่งนู้นก็เอาเรื่องนะมี เดียวโลนสี่สิบนะครับผม แต่ว่า <laughs> คิด รู้ครับวานิซ่าเรา พายุหมุนใส่กันแล้วครับผมนี่พายุทรายคิดคุกเข่าแต่ว่าฟื้นครับอีวานกลางโลกผมแล้วตอนนี้นี่ครับไอรีนนี่สะบัดระเบิด เจอเดโลนจามไปทีหนึ่งครับนี่แน่อีวานโอ้โหแต่ไอรีนฝั่งนู้นเอาเหมือนกันนะ เรายังอยู่ครับยังอยู่ แต่ว่านี่ครับวานิซ่าครับ ถมที่ครับผมดู ดูครับ ล่วงเลยทีเดียวคิดคุกเข่า แม่ แล้วตอนนี้ครับสไปซ์โดดใส่ต่อครับผม ดูครับ เรียบร้อยไหม เรียบร้อยแต่ว่าไอรีนยังกัดฟันยืนขึ้นมาครับแล้วเอสครับนี่เลือดเต็มพื้นอีกแล้วมีดบาดมือ เลือดลดไปครึ่งหลอดแต่ว่า ไอรีนยัง ยังพยายามสู้สุดชีวิตอยู่นะครับผม มีสี่คนนะเนี่ย อ่าแล้วครับผมตายครับผม ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ขาดใจตายไปก่อนแล้วเหนื่อยนะครับเมื่อกี้ รู้สึกว่าจะสู้จนเฮือกสุดท้าย
흘러가는 대로 흐르는 법.
มาครับแหม นี่ครับตอนนี้เราเอาสนุกเลย <laughs> ทีมศิษย์อาจารย์ครับผม ว่า ดูครับหลวงลีเรา ปล่อยบอลเกกีลงมาครับแต่ไม่เป็นไรนะยังอยู่อยู่ยังอยู่อยู่ไอ้น้องอีวานซัดเทลครับนี่ขอโทษด้วยนะอาจารย์นี่ตีอาจารย์ก่อนครับ <laughs> ไอ้ว่า แล้วตอนนี้ ไอรีนก็อัดมาครับไม่เป็นไรนะ อีวานคาร์โลผม แม่ตอนนี้แล้วเอสสับไปทีหนึ่ง เอสว่าไงสไปโดดมา สับอีวานครับ ไม่น่าจะเป็นไรไม่น่าเป็นไรอีวานนี่แหละครับดึงดาวแล้วผมจะเอาเวฟเร็วไหม อัดไปนี่ ล่วงไปหนึ่ง ดูครับลี ตีโอ้โหเลือดหายแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้ครับมาแล้วครับเลือดเต็มพื้นครับผมเลือดเราทั้งนั้นมีดบาดมือ หักดาบ เฮ้ยล่วงไปสองว่ะ โอ้โหแล้วตอนนี้เบลลิต้าครับไม่ได้เห็นนานแล้วกันครับผม อืมน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ที่เอามาใช้แต่ว่าเรา ไม่ได้ใส่ใจครับเพราะว่าเอสมานะครับนี่ ดาบอสูรสะบั้นจันทรามินครับผมซับไปนี่ หนูลิงของเรา เท่เหลือเกินหายเขี้ยงครับผม แม่ นี่นะครับ มาครับ ตอนนี้ครับ ศิษย์อาจารย์มาช่วยกันสู้ครับผม นี่ครับสามต่อห้าครับ นี่แล้วตอนนี้เอส ลูบได้ไปแล้วเลือดนองเต็มพื้นครับมีดบาด ขยันลูบเลยกันพี่คนนี้เอลิเซียตีหน้า เอสสับพิษก่อนครับ แล้วเราสไปโดดมาครับจามหัวตรงนี้โดนไหม โอ้ยอีวานติดแช่พิษกับเทโอครับผมแต่ว่าเอสยังอยู่นะหนึ่งดาบเท่านั้นครับผมขอเลย สับเข้าไปกระจาย damage ไหม บึ้ม เสร็จไปสอง เสร็จไปสาม ยังไม่ตายครับผมยังไม่ตายแต่ว่าอยู่ครับไหลอันสั้นก่อนนะแต่ว่าเอสครับมาแล้วเอสว่าไง ยังอยู่เทโอ นี่ครับตัดจันทา อืมเทโอฝั่งเราล่วงครับแต่ว่าเอสเรามาครับตอนนี้ นี่ครับดาบอสูรครับสะบั้นจันทาทมินครับผม นี่เอาให้หมดครับ ไงล่ะ อืมหายหมด เอ้าแต่ว่าไลอันหลบหลบหรือเปล่าเมื่อกี้น่าจะหลบ อืมหลบนะเมื่อกี้หลบได้หลบได้ อืมอาจารย์ว่าไงอาจารย์ อืมอืมอืมนี่ครับซัด ไลอันก่อนนะ อืมแต่ว่าไม่เรียบร้อยครับ อืมนี่ครับ ศิษย์อาจารย์เข้ามาพร้อมหน้าพร้อมตากันพอดีครับ ดูครับมาช่วยกันสู้นะ ก็ตามนี้ครับสำหรับ เอสอะเวค ครับผม นี่นะครับสำหรับ เอสอะเวค นะครับผมของผมนะครับก็เหมือนเดิมครับของที่ใส่ก็ไม่ได้ปั้นอะไรมากมายไม่ไม่ได้ปั้นของนะผม อาศัยเลเวลเยอะๆไว้ก่อนคูเขานะประมาณนี้เลยครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าใช้อยู่แล้วครับใครมีนะครับเลเวลสูงน่าจะทำ awake แล้วครับ arena พี วี พี น่าจะเปลี่ยนนะดูแล้วถ้ามาแบบนี้นะถือว่า น่าลงน่าเอาไปยืนทีมกายภาพได้เลยนะครับผมแบบนี้นะก็นะครับขอบคุณนะครับคุณนันทิกาถาครับสำหรับการแปล skill นะครับทุกๆตัวละครนะครับผมที่ผมนำมาทำคลิปนะผมรวมทั้ง เอสอะเวค ด้วยเนาะตัวนี้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณนะครับแฟนเพจ Seven Knights ปอข่าวนะครับ แล้วก็แอดมินทุกๆท่านครับสำหรับข่าวสารนะครับกิจกรรมต่างๆนะครับ สำหรับเกม Seven Knights นะครับผมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนครับที่มารับชมติดตามกดไลค์ subscribe กันทุกๆท่านนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับผม